โดยสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า ประทับอยู่ณพระเวฬุวันวิหาร อันเป็นสถานที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแต เขตพระนคร ราชคฤห์ ครั้งนั้น ท่านพระลักขณะ กับท่านพระมหาโมคคัลลานะ อยู่ณคิชกูฏบรรพต ครั้นเวลาเช้า ท่านพระมหาโมคคัลลานะ ครองอันตรวาสกแล้ว ถือบาตรจีวร เข้าไปหาท่านพระลักขณะ จนถึงที่อยู่ ครั้นแล้ว ได้กล่าวคำนี้ กับท่านพระลักขณะว่า อาวุโส ลักขณะ มาเถิด เราจะเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงราชคฤห์ด้วยกัน ท่านพระลักขณะรับคำท่านพระมหาโมคคัลลานะว่า ได้ อาวุโส ขณะที่ท่านพระมหาโมคคัลลานะ กำลังลงจากคิชกูฏบรรพตนั้น ได้แยมให้ปรากฏณประเทศแห่งหนึ่ง จึงท่านพระลักขณะได้ถามท่านพระมหาโมคคัลลานะว่า อาวุโส มหาโมคคัลลานะ อะไรหนอเป็นเหตุ อะไรหนอเป็นปัจจัยให้แยม อาวุโส ลักขณะ ยังไม่สมควรที่จะพยากรณ์ปัญหานี้ ท่านจงถามปัญหานี้กับผม ในสำนักพระผู้มีพระภาคเถิด ครั้นท่านพระลักขณะ กับท่านพระมหาโมคคัลลานะ เที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ กลับจากบิณฑบาต ในเวลาภายหลังภัตแล้ว จึงพากันเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถวายบังคมพระผู้มีพระภาค นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ท่านพระลักขณะได้กล่าวคำนี้ กับท่านพระมหาโมคคัลลานะว่า ท่านพระมหาโมคคัลลานะ เมื่อกำลังลงจากคิชกูฏบรรพต เขตพระนครราชคฤห์นี้ ได้ทำการแยมให้ปรากฏในประเทศแห่งหนึ่ง อาวุโสโมคคัลลานะ อะไรหนอเป็นเหตุ อะไรหนอเป็นปัจจัยให้แยม ท่านพระมหาโมคคัลลานะกล่าวว่า อาวุโส ผมลงจากคิชกูฏบรรพต เขตพระนครราชคฤห์นี้ ได้เห็นอัฏฐิสังขลิกเปรต มีแต่ร่างกระดูก ลอยไปในเวหา ฝูงแรง เหยี่ยวและนกตะกรุม พากันโฉบอยู่ขวักไขว่ จิกสับโดยแรง จิกทึง ยื้อแย่งตามช่องซี่โครง สะบัดซึ่งเปรตนั้นอยู่ไปมา เปรตนั้น ร้องครวญคราง อาวุโส ผมนั้นได้คิดเช่นนี้ว่า น่าอัศจรรย์จริงหนอ น่าประหลาดจริงหนอ ที่สัตว์แม้เห็นปาณี ยักษ์แม้เห็นปาณี เปรตแม้เห็นปาณี การได้อัตภาพแม้เห็นปาณีก็มีอยู่ ภิกษุทั้งหลายพากันเพ่งโทษติเตียนโพธนาว่า ท่านพระมหาโมคคัลลานะ อวดอุตริมนุสธรรม ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สาวกทั้งหลายย่อมเป็นผู้มีจักษุอยู่ ย่อมเป็นผู้มีญาณอยู่ เพราะสาวกได้รู้ได้เห็น หรือได้ทำสัตว์เช่นนี้ให้เป็นพยานแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อการก่อน เราก็ได้เห็นสัตว์นั้น แต่เราไม่ได้พยากรณ์ ถ้าเราพยากรณ์สัตว์นั้น และคนอื่นไม่เชื่อเรา ข้อนั้น ก็จะพึงเป็นไปเพื่อไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อทุกข์ แก่เขาเหล่านั้นสิ้นกาลนาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์นั้น เคยเป็นคนฆ่าโค อยู่ในพระนครราชคฤห์นี้เอง ด้วยวิบากแห่งกรรมนั้น เขาหมกไหมอยู่ในนรกหลายปี หลายร้อยปี หลายพันปี หลายแสนปี แล้วได้ประสบอัตภาพเช่นนี้ ด้วยวิบากแห่งกรรมนั้นแหละ ที่ยังเป็นส่วนเหลืออยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายโมคคัลลานะพูดจริง โมคคัลลานะไม่ต้องอาบัติ